นี้ก็จะเป็นการส่งท้ายนะครับ การส่งท้ายเพื่อที่จะ ผมก็จะไปกระบี่ครับ ผมก็จะเดินทางกลับกระบี่ ครับแต่วันนี้ส่งท้ายก่อน นะครับ วันนี้ขอส่งท้ายก่อน ก็คาเครื่องนะครับ คาเครื่อง วันนี้ก็คาเครื่องนะครับ คาเครื่องนะครับวันนี้ เฝ้ามาหลายวันแล้วนะครับ เฝ้ามาหลายวันแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจเอกสารนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านพิพัฒน์ รัชกิจการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านอารีไกรนราเลขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านอธิบดีสมชายมรกตศรีวรรณ อธิบดีกรม การจัดหางานท่านผอ.สนธยากลาศรีผอ.กองทะเบียนจัดหางานกลางนะครับ แล้วก็ท่านณัฐกรจานเขื่องหัวหน้ากลุ่มงานตรวจสอบการทำงานแรงงานต่างด้าว และเจ้า หน้าที่ชุดปราบปรามกรมจัดหางานเขตนะครับ และก็เจ้าหน้าที่ชุดจับปราบปราม กรมการจัดหางาน จากส่วนกลางนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์ นะครับในการ ลงตรวจสอบพื้นที่ตามที่ได้ร้องเรียนไปนะครับ ตอนนี้ก็ ให้เจ้าพนักงานได้ทำหน้าที่ก่อนนะครับ ขอบคุณกระทรวงแรงงานทุกท่านนะครับขอบคุณกรมการจัดหางานนะครับ ขอบคุณท่านอธิบดีแล้วก็ขอบคุณพี่โดมณัฐกรนะครับหัวหน้าชุดจับกุมนะครับ แล้วขอบคุณหัวหน้าชุดจับกุมเขตด้วยนะครับ
มึงดูไอ้ท้องมัน มันเดินตามน้องออกมา
เคสนี้ผมก็ใช้เวลา ค่อนข้าง หลายครั้งมากนะครับกว่าที่ผมจะสามารถจัดการได้นะครับ มาทีไรวิ่งหนีตลอดครับมาทีไรวิ่งหนีตลอด วันนี้ <laughs> ก็สามารถควบคุมได้โดยละม่อมนะครับ โดยพี่ละม่อมนะครับ โดยพี่ละม่อมนะครับ สามารถจัดการได้โดยพี่ละม่อมนะครับ สามารถจับกุมได้โดยพี่ละม่อมนะครับวันนี้
ครับ สรุปว่ามีไหม เออถ่ายรูปเบิร์กมาหน่อย
รู้สึกว่ามีผักในร้านนะ
เออ